อ่าค่ะจากหน้าไพ่นะมีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะอันนี้ก็ครบสิบสองราศีนะเด่นเด่นก็จะมีเป็นเอ่อ Devil นะราศีมังกรนะ มี เป็น Death นะคือราศีพิจิกนะแล้วก็เด่นเด่นมีเป็นวันพุธนะคือ Magician นั่นเองนะแปดดาบนะมีการบล็อกปิดกั้นใส่กันหรือเขา นะกำลัง สะกดใจข่มใจตัวเองอยู่หรือเปล่านะกับคนที่เคยจบไปแล้วนะ Death นะคือคนเก่าได้นะจบตายสนิทไปแล้วนะ แล้วก็ Magician นะเขาเหมือนอยากที่จะทำอะไรบางอย่างขึ้นมานะฟื้นคืนชีพปลุกวิเศษอะไรขึ้นมาเลยนะเพราะว่า Magician ปกติแล้วจะเป็นพวกผู้วิเศษหรือหมายถึงคนเจ้าชู้นะเขาก็เรียกว่ามี trick มีความ จอมวางแผนฉลาดแกมโกงอะไรอย่างนี้ได้นะหรือว่าสิ่งที่อะไรที่คนทำแล้วมันยากนะคะไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้นะ Magician เรียกว่าเหมือนเป็นพ่อมดได้เลยนะเสกคาถามาได้เลยนะเขาอาจจะกำลัง ภายใต้จิตใจเขานะที่เขากำลังสะกดใจข่มใจตัวเองอยู่หรือพยายามที่จะบล็อกปิดกั้นตัวเองจากคุณหรือว่าเขาอาจจะบล็อกใจเขาเองนะจากคนเก่าแต่ว่าจริงๆแล้วข้างในเขาเนี่ยมีความรู้สึกเหมือน อยากจะให้มันกลับคืนมานะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้นะไม่งั้นจะไม่มี Magician นะเหมือนเขาอยากทำอะไรบางอย่างนะที่พลิกสถานการณ์ขึ้นมานะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยยังสะกดตัวเองข่มไว้อยู่นะเพราะเป็นแปดดาบนะหรือเขาอาจจะยังหาทางออกไม่ได้นะกับคนที่จบไปแล้วแต่ก็มี Magician โผล่ขึ้นมานั่นคือเบื้องลึกภายใต้จิตใจเขาเนี่ยสู้กันอยู่นะเขาอยากที่จะ ทำอะไรบางอย่างนะการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันเหนือความคาดหมายนะแต่ว่าเขา ก็มาติดที่ตัวเองใจหนึ่งก็ยังบล็อกใจตัวเองอยู่นั่นเองนะจากคนเก่าๆได้นะ Judgment นะ เป็นไพ่ใหญ่นะ Major Arcana นะถ้าไพ่นี้ขึ้นมาแปลว่าชะตาลิขิตมาแล้วนะคุณกับเขามีกรรมร่วมกันนะไม่สามารถที่จะ ไม่เจอกันได้นะชาตินี้คืออาจจะเคยมีบุญกรรมสัมพันธ์กันในอดีตชาตินะแล้วก็มีกรรมร่วมกันชาตินี้ก็เลยต้องมาเจอกันมาชดใช้กันนะเป็นสามดาบเป็นสามถ้วยนะ สามดาบนี่นะก็คือเอ่อเคยเจ็บปวด hurt กันนะด้วย ลักษณะของ third party มือที่สามรักสามเศร้าได้นะสามถ้วยก็มีลักษณะของความรู้สึกพิเศษมากกว่าเพื่อนหรือไม่ถึงขั้นแฟนนะหรือว่าเป็นลักษณะของ friend zone นะแต่ว่าเป็นคนเก่าไปแล้วน่าจะเป็นลักษณะของคนคุยนะหรือเป็น third party บุคคลที่สามในอดีตนะกรรมนะซึ่งมาเจอกันอาจจะในเวลาที่ไม่เหมาะสมนะแล้วก็มาชดใช้กรรมกันนั่นเองนะก็ เจ็บจบก็ไปเรียบร้อยแล้วนะสามดาบกับ Death นะแต่สามถ้วยก็ยังคงอยู่นะเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะ King of Wands นะเป็นไพ่ การ action หรือไพ่ของคนเจ้าชู้นะแต่ว่าไม่ได้มีสถานะให้กันนะสำหรับเขาแล้วนะเขายังรู้สึกกับคุณอยู่เลยนะคุณเป็นเก้าเหรียญในสายตาเขานะคืออยู่ได้ด้วยตัวเองโสดนะโสดสวยรวยหรือหล่อโสดแล้วก็มีฐานะดีคุณก็คือเหมือนไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ตอนนี้คุณเหมือนคนโสดที่ดูพราวมีเสน่ห์นะแล้วก็ดูไม่ค่อยแคร์เขาเลยนะสลับพลังงานได้นะอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะเก้าเหรียญนี้นะแต่เขาเนี่ยยังมี passion มีความหลงใหลมีบางสิ่งนะที่เขาปรารถนาในตัวคุณนะคือคุณดูมีเสน่ห์มีออร่านะหนึ่งไม้นี่คือเขา มีความเรียกว่า ไฟปรารถนาในตัวคุณมากนะอยากจะเริ่มต้นประชิดตัวหรืออยากจะมาเริ่มต้นใหม่อะไรก็ไม่รู้นะคือในอดีตเนี่ยมันยังมีความชอบพอกันอยู่นั่นเลยนะถึงแม้ว่าจะจบเจ็บกันไปแล้วก็ตามนะ Devil นะเป็นไพ่ที่เรียกว่ายังตัดไม่ขาดมีความผูกพันรู้สึกถึงอย่างทรมานนะหรือมีการคบซ้อนนอกใจในอดีตกันได้นะคะมันก็เลยเป็นกรรม แต่ว่าในนี้นะ Devil ก็หมายถึงว่าเขายังคงผูกพันแล้วก็มีความรู้สึกกับคนอยู่นะเพราะมันมาขยายด้วยหกถ้วยนะคือคิดถึงคนเก่าคนรักเก่านะเนี่ย เขาคิดถึงในความน่ารักสดใสของคุณนะก็มี Page of Cups มาขยายใต้นี้นะเขาน่าจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะแล้วเขาก็มีความรู้สึกยังชอบอยู่อยากจะมามอบถ้วยนะอยากจะมาง้อขอโทษก็ได้นะแต่มันจบไปแล้วนั่นเองนะแต่ว่ามี Devil มาตอนนี้เขากำลังทรมานเพราะคุณอยู่เลยนะในใจเนี่ยมีความรักด้วยแล้วก็ทรมานด้วยนะคือคิดถึงนะแบบ ทรมานยังไงก็ไม่รู้นะเพราะ Devil ก็อาจจะมีพันธสัญญาร่วมกันในอดีตนะก็ทำให้ยัง ตัดกันไม่ได้นะ Devil เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะออกแนว dark dark เทาๆทรมานนั่นเองนะหรืออาจจะหมายถึงพวกธุรกิจสีเทาทำผิดศีลอะไรก็ได้นะคบชู้นอกใจอะไรก็ตามนะแต่ตรงนี้มันขยายที่หกถ้วยกับ Page of Cups นะนั่นคือเขารู้สึกคิดถึงคุณแบบทรมานและยังตัดไม่ได้นะแล้วก็ยังมีความชอบพอรอ เอาถ้วยมาให้นะว่าหวังจะได้กลับมาคืนดีนั่นเองนะแล้วยังคงมี passion กับคุณอย่างรุนแรงนะหนึ่งไม้นะอาจจะ เอ่อมีความหลงใหลในความ มีเสน่ห์ของคุณนั่นเองนะก็รวมๆก็เป็นประมาณนี้นะให้รู้ว่าเขากำลังรู้สึกทุรนทุรายทรมานคิดถึงคุณนะแล้วก็อยากจะ กลับมานะกับ ใจหนึ่งเขาก็ยังบล็อกตัวเองอยู่นั่นเองนะแต่ใจหนึ่งก็เหมือนอยากจะทำอะไรบางอย่างนะฟื้นคืนชีพเลยนะก็รวมๆประมาณนี้ค่ะ